สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
พบกับจ้ำชาวบ้านไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
พบกับจอร์จชาวไร่ นี่มันฉากอะไรเนี่ย
ฉากนี้ชื่อว่าสวรรค์ยังรอเธอ
We shall all be there first or last.
Heaven Can Wait ให้เสียงภาษาไทยโดย
ให้เสียงภาษาไทย
Konohayashi และ Puttiano ลอสซี่
ส่วนฉันก็เนียสไงล่ะ
ไวท์ฮอลล์พรุ่งนี้ที่สดใสรอเราอยู
จริงๆนะต้องพูดก่อนในประโยคนั้นน่ะ
่
อ้าวโหลดเร็วๆเฮ้ยเล่น
ไม่เป็นไรหรอกอัดไปเรื่อยๆ
ตึ งตึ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 ง
อันนี้แหละตัวของฉันให้เธอเข้าใจ
โอ้โห ครับ เดี๋ยวเพลงมันไม่เข้ากับซาวในฉากโอ้โห ครับ
Man, that was some shit. The pilot becoming a zombie right before our eyes. Nice shooting, Nick.
แถวนี้ต้องมี ซอมบี้แน่ๆ
Nick, what the hell? You shot the pilot. I shot a zombie. He was a zombie, Ellis. He must have gotten bitten before he picked us up.
มองไว้นะ แถวนี้ต้องมีซอมบี้ แน่เลยนู่นเห็นแล้วหนึ่งตัวปาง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 
Anyone know where we are?
เห็นอะไรบ้างไหม
Reloading.
นี่เราอยู่ท่ามกลางซากเครื่องบินที่ตกลงมานะฮะ
อ๋อมีปืนอยู่ตรงนี้ M16 บขส.
Club here.
อ้าวปืนเก็บแล้วหาย
โอ้ฟังซาวดิเพื่อน ผมนี่ถือปืนคู่ดีกว่า
เอ้ยกระเป๋าเดินทางเอาเปล่า
Zoo Space ไหนดูซิมีซีดีไอดอลไหม
ข้างในนี้น่าจะบรรทุกมา20กิโล
โหดูซาวประกอบดิครับท่านลองฟังดูนะฮะ
Guitar here.
Hunter และ
ผมเจอเซนเซอร์
Reloading.
โอเค
Jockey! Kill this jockey on me!
โอ้โห
Hunter ยังไม่ตาย
Grabbing the assault rifle.
ผมได้ M16 แล้วครับ
เรียบร้อย
Reloading.
อ้าวได้มาเหมือนกันเหรอ
เฮ้ยซอมบี้ออกมาจากป่า
I'm reloading.
เราเคลื่อน
เดินข้างบนได้แต่ว่าถ้าเดินข้างบนแล้วซอมบี้จะเห็น
โอเคงั้นเราเคลื่อนไปข้างหน้า
Fire.
โดยวิธีการโผล่เฮ้ยโมโลตอฟ
เก็บมาแล้วเก็บเลย
เก็บแล้วเหมือนกัน
Reloading.
ขอถือปืนพกก่อนประหยัด
Reloading.
ระวัง Smoker เจอแล้ว
Smoker ไอ้ขี่ยาเอ้ยไม่ใช่ละ
Reloading.
Reloading.
มีเดิน
Charger
เฮ้ยซอมบี้มา
Look out!
พิงก้อนหินแล้วครับ
เฮ้ย Hunter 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 Hunter
Hunter!
ไฟหน่อย ยิงแม่มเลย
Reloading!
Reloading here!
โอ้ย ยืนหลังพิงหินนะ เอ้าคลิกขวานี่ไม่ได้ติดต่อกันกระสุนนะปัดกันเสียงนะ
I'm reloading.
Reloading.
เฮ้ย
โอ้ย
ตกกระจายหมดเลยสมากิงกุงไก่สมาไก่กุงกิง
อย่ามาเล่นผีตุ้งแช่นะฮะแม่
คงจะไปทางนั้นสินะ
คงต้องอย่างนั้นนะครับ
วิ่งขึ้นถนนละ
เข้าสู่แนวรบสมรภูมิ
สมรภูมิเลือด มีโมโลตอฟอีกแล้วเมื่อกี้หน้าปลาชิบหายเลย
Guns here.
อ้าวมีปืนตดอยู่ตรงนี้
จะวิ่งไปทางไหนล่ะเนี่ย
เดาว่าไปทางนี้
Reloading.
โอ้ยโอ้
เฮ้ย Hunter ข้างหลัง Elite โดน
Hunter's got Ellis.
จ็อกกี้มา
Jockey!
Smoker อยู่ทางขวา เห็น Smoker แล้ว
Reloading.
Smoker.
นะครับอยู่บน หลังคาเลยครับ
I'm reloading.
เห็น Smoker แล้ว
ทางนั้นแหละครับ
ยิงเลยยิงเลย
ยังไม่ตายด้วย มันก็ยังไม่ตายแต่เหมือนทางตันนะตรงนี้
Reloading.
เอ้ยเห็น Smoker แล้วแม่งวิ่งไปไกลนู่นแล้ว ออกซ้าย Smoker ฉีกออกซ้าย
ยังอยู่ตรงกลางแอบอยู่หลังรถ
Reloading.
ยิงให้ตายสิ
Reloading.
Reloading.
รู้สึกว่าตันนะทางนี้
ตันแต่มีอาวุธให้เก็บ
Reloading.
มีอะไรมั่ง
เอลและ shotgun
ถือไรเฟิลอยู่
คุณจะระวัง
ได้
Weapons over here.
โอ้
Charger.
Reloading.
โดนแล้วครับ
That's mine.
Nice shot.
เฮ้ยซอมบี้มาว่ะปาไฟเลย
Molotov coming!
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวผมติดอยู่บนรถ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่อมาล่อมาตรงไฟล่อมาตรงไฟ พี่ล่อมาตรงไฟ
โอ้โหล่อมาไฟ วิ่งฝ่าดงไฟ
วิ่งผ่านไฟมาวิ่งผ่านไฟมา
Reloading!
ผมนี่เลือดลด
เป็นไร หน่อย
เพราะไฟนะฮะไม่ได้ลดเพราะซอมบี้
นั่นแหละนั่นแหละ
ไปรีบออกจากตรงนี้เลย
Got it.
เก็บเอลมาละ
เหมือน ว่ายิ่งอยู่นานจะยิ่งเป็นเป้าล่อนะฮะ
ไป ล็อกกี้
Jockey!
ให้รีบมาเลย Elite
Everybody grab a weapon.
ดู Elite แม่งจะโง่
Move, move, move. Yeah.
เออเย่แล้วก็มาสิไอ้เย่เอ้ย ผมนี่ปีนรถส่อง
Y'all know you shot me, right?
Reloading.
มีเอลอยู่
โอเค วิ่งนำบอทเลย
บอทมันโง่ต้องคอยนำทางมันหน่อยนะครับ
Look out now!
Reloading.
Let's go, let's go.
รีบมารีบมา
ต้องคอยสั่ง
Yeah, let's go.
Charger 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 อยู่ด้านซ้าย
บอทมันตาดีไปหน่อยนะ
Charger!
Reloading.
I'm reloading.
Charger มันต้องวิ่งไปอ้อม ช่างมัน
Reloading.
คือ
Check this shit out.
รีเสียงวิทครับ
โดดข้ามเหรอ
เนี่ยปีนรถเนี่ย
โอ้มี Molotov อื้อเลยว่ะ เข้ามาละ
เฮ้ยยืนอยู่บนนี้แล้วยิงวิทได้ไหม
Reloading.
ถ้าปา Molotov ด้วยจะดีมาก Molotov เยอะ เลยขึ้นมาได้
นี่ลงไปข้างล่างเหรอเอ้าขึ้นไงวะ
โดดขึ้นมาดิ
เอ้า
ไฟอยู่งี้
หล่นลงไปเลย
ขึ้นจากอันนี้ Boomer
จากไหนเนี่ยที่ยืนอยู่เนี่ยนะ
I hear a hunter.
หลบสิครับคุณไม่หลบผมขึ้นไม่ได้ปะโท
Hunter Hunter เอ้ย Hunter
เออคือมันยืนเบียดกันเนี่ย
ลองครับพี่ Boomer ด้วย
Hey, I'm reloading.
Jockey!
Jockey, dead.
Reloading.
มองไม่เห็น Boomer
Boomer แอบอยู่ โอ้ข้างหลังมา wave เพียบ
Come on, I'm in a hurry.
With you.
Reloading. Come on, I'm in a hurry. All right.
map นี้นี่คือ AI นี่ คอยจ้องจะยิงแต่
I got your back.
Infect นะฮะต้องคอยเรียกเสมอนะฮะ ไม่มาสักทียังดื้อเลยเฮ้ย
ไม่มาก็ คิดถึงจึงต้องมาหาโดดลงเลยดีกว่าไหม
Hurry it up.
หายอ้วนไม่เจอว่ะ
คือมันซุ่ม
ก่อนที่จะโดน Smoker ดึง
Smoker ถ้าโผล่มามันยังมองเห็นควันบนหัว
Reloading.
Boomer น่าจะอยู่หลังรถ เห็นละเห็นละ นี่
Reloading!
นั่นไง Charger
ระเบิดตัวแตกเลย
Charger ออกมาเลย
Got it.
ปาครับรีบไปเคลียร์
Reloading!
ระเบิดตัวแตกเลย
ละสอง เอ้า
Weapons over here.
Reloading.
มีปืนให้เก็บปะโถ
เปลี่ยนปืนจ้า ลาก่อนปืนเอลขอบคุณมาก
Heads up.
โอ้โหโดนเต็มหน้า
Reloading.
ไม่รอดเงื้อมือพุตโนลอสซี่ไปได้หรอก
Reloading.
พุตโนลอสซี่ผู้ support ได้เก่งกว่า bot แล้วไปทางไหนล่ะเนี่ย
น่าจะทางนี้แล้วนะ
Reloading.
ลงล่างสินะ
Reloading.
เข้าป่ามันแล้วนาย
Reloading.
Jockey!
จ็อกกี้มา
Jockey!
โอ้ยปีเตอร์
Hey, I'm reloading.
เรียบร้อย ไม่น่าจะไปทางนั้นนะ
Reloading.
เดี๋ยวกลับขึ้นถนนก่อน
น่าจะต้องขึ้น นี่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 เจอทางขึ้นแล้ว เฮ้ย ไม่ได้เฮีย
อ๋อ
เดี๋ยวหาทางขึ้นหน่อยก่อน ไปทางไหนล่ะนี่ อ๋อ ต้องขึ้นตรงนี้มาเปล่า
อ๋อใช่ใช่ไอเห็น เคเบิลข้างบนไหม
Charger.
พอจะเห็นอยู่
ลองกลับไปที่รถคันแรกแล้วเราน่าจะปีนได้นะ
Weapons over here!
Reloading.
นี่มันมีรถให้ปีนขึ้น แทงมาเอ้ยแทงมา
แทง ไฟอยู่ มีไฟ อยู่ มีไฟอยู่
Don't stop now.
มาแล้วมาแล้ว
Shoot him.
อย่าดิ อย่าให้มัน
โอ้แทงมาแต่หัววันเลยครับ
Shoot it! Shoot it!
อันตระวังโดนทุบรถนะ ตายละ
Reloading.
มันไม่ทันตั้งตัวเลย ระวังระวัง
มันติดรั้วมันจะมีข้างๆก็มีรั้วคาดว่า
Guns here.
ยังไงก็คาดว่าก็ต้องขึ้นไป อ๋อพุทธรู้ละ มือนี่กระโดดไต่รถขึ้นมาอยู่ข้างบน เอาหล่นชิบหาย
Boomer แล้ว
แอบเดินยากเหมือนกันนะ
I'm reloading.
คือไปตามถนนถูกแล้วแต่ต้องยืนอยู่บนรถ พอเราต้องกระโดดเกาะ
Turn your flashlights off.
ต้องกระโดดไต่รถไปเรื่อยๆ
โอเค
I'm a reload.
เนี่ยพูดเห็นพี่เอียมนะ
เห็นแล้ว จ็อกกี้มา
เดี๋ยวรอก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวโดนจ็อกกี้ลากไป
Jockey around.
ขึ้นมาไม่ได้เลยต้องไปกระโดดขึ้นจากรถทหารก่อน จ็อกกี้อยู่หลังรถชัวร์
Reloading.
โดดจากข้างหน้ารถทหารเลย
Come on, I'm in a hurry. Yep.
เวฟมา นั่นอะปีนแบบซอมบี้อะ
Reloading.
พุทธขึ้นหน้ากระโปรงรถได้
Reloading.
ไอ้ที่มันติดป่ากระโปรงฝั่งที่ติดป่าแล้วก็ปีนขึ้นหัวรถมาเลยกระโดดขึ้นมาเลย นั่นแหละแล้วก็ไต่มา
จริงๆ แล้วมันต้องจริงๆแล้วถ้ามันลงมาจากตรงนู้นได้มันก็ลงมาเลยเนี่ย
Come on, I'm in a hurry.
ใช่คือมันโดดมาต่อเนื่องไงแต่เราหล่นไปข้างล่างเอง แล้วก็กระโดดจากหลังคาขึ้นมาข้างหน้าโอเคกูจ็อบ ซอมบี้รออยู่ข้างหน้า
Jockey!
ได้ยินเสียงชัดมากแต่ยังไม่เห็นตัว บอทโดดไม่ได้ละ
ไปแล้ว
เห็นวิทย์ไหม
Reloading.
นี่คือเราต้องลงตรงนี้อยู่แล้ว
Reloading!
ถ้าเราจะขี้โกงไม่ลงแล้วยิงวิทย์ก่อนนะ
Reloading.
คือได้ยินเสียงจ็อกกี้อยากจะสอยแม่งก่อน เอ้ยมันฆ่าจ็อกกี้ละ
Got a spitter. Sweetheart.
Reloading.
เขียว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 
Reloading.
Get out of the goo.
เฮ้ยตก
Bitch, hit me.
โอ้โหอ้อมขึ้นใหม่ไกลเลยมึง
ไม่เป็นไรมันมีบอทตัวหนึ่งแม่งไปไม่ได้ยังไงเดี๋ยวไปพามันมา
โอเครอผมรออยู่กับบอทตรงนั้น น่าจะร้อง
Reloading.
อยู่หลังรถ
Okay, wait here.
เรียกไงวะ
เว้ย กด
Ready for this?
เฮอรี่ครับกด Z ครับ
Yes, coach.
Can we get going?
No, that's right.
Look. Okay, we ready?
Come on, let's go.
No, that's right. Yeah.
อ้าวผมหล่นแล้วครับ หล่นฝั่งนี้ด้วยกู Smoker เฮียเอ้ยโดนลากแล้วชิบหาย
Those sound like soldiers.
ไงบอทช่วยไง
เฮียเดคำแล้วด้วยเย็ดแค่
Boomer!
เฮ้ยวิทย์ไปอยู่หน้า ระวังระวัง
มองไม่เห็นดับไฟกัน
กล่องพยาบาลกล่องเอ้ยวิทย์อยู่ในรถเกาะรถพยาบาลไอ้เหี้ย
เอามาเอามา
ถอยมาถอยมาถอยมา
ก็ว่าได้ยินเสียงชัดแต่มองไม่เห็นตัว
ปล่อยเดี๋ยวมันนิ่ง เดี๋ยว
Molotov
Oh, hell
จะวิ่งไป
here.
yeah.
เก็บกล่องนะ
I'm taking an auto shotgun.
เผาไฟเขาใส่ไหมมีไฟอยู่
Nothing to see.
เก็บแล้ว
No health kit here.
เก็บกล่องมาแล้วเก็บกล่องมาแล้ว
มีกล่องเดียวอ่ะ
นี่มา ซอมบี้มาด้านนู้น
ปาเลยครับเพราะมีบนพื้นอีก บนพื้นมีขวด
น่าจะต้องโดดบนรถเหมือนเดิม
Reload.
เดี๋ยวเก็บของตรงนี้ก่อน
รอยืนล่อซอมบี้กันโอ้
ผมว่าผมเห็น นี่ไง
หมดละน่าจะวิ่งทางตรงได้
คิดว่าควรไต่รถไปก่อน
I'm reloading.
ในรถมีกล่องพยาบาลอันเดียวใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ได้ดูในรถเพราะในรถมีซอมบี้เอ้ยในรถมี วิทย์อยู่ กล่องพยาบาลอยู่หน้ารถ
Reloading.
ถ้าต้องฆ่าวิทย์เพื่อแลกกล่องพยาบาลผมว่าไม่คุ้มครับ
ไป มีกล่องหนึ่งมีกล่องหนึ่งที่พื้น
โอเค
Reloading.
Look out!
Watch out!
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ใต้รถไม่มี มีกล่องหนึ่งตรงนี้เดี๋ยวฮิวให้บอท
Reloading! I'm grabbing some first aid.
อ๋อโอเคบอทเก็บแล้ว ไม่ต้องฮิว
ในป่ามี Molotov อีกอันนึง แต่
เก็บอยู่
Stop squirming. I'm gonna heal.
ขวามี
Hold up now. God damn it. Shit. All right. Hold up, y'all. I'm quit fussing.
Reloading.
All right. God shit. They beat you good.
มียาเก็บ
Let me heal you.
I'll hold on to these pills.
ได้แล้วครับ
Oh, yeah.
มันโยนมาให้อ่ะ ซอมบี้ข้างหน้า โอ้ยรถระเบิด
เฮ้ย เชฟ
เ
ชิบหายแล้วเฮ้ยปีนขึ้นรถ
วฟ หาขึ้นบนรถขึ้นบนรถ
ก่อน ปา Molotov ดักเลยข้างหลัง
ข้างหลัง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 
ปาละ
Molotov.
ทำไมไม่ปาใกล้ๆตัวเราวะ
Reload!
อ้าวมันเสือกไปวิ่งช่องนู้นตอนแรกเห็นมาช่องนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันอย่างน้อยก็บีบให้มันมาน้อยลง
Reloading.
เนื่องด้วยกระสุนจำกัดจำเขี่ยนะฮะ
ซอมบี้ตบซอมบี้ตายนะ
Reloading.
ดีนะถ้าไม่ระเบิดตอนอยู่ใกล้ๆ
อ๋อถังไอ้นี่ระเบิด
ผมได้ยินเสียงอินเฟกครับ
เห็นทางละ เหยียบตายเปล่าวะอยากรู้
I'm reloading.
ดูรถทางขวานะ
ทำมาระเบิด
ไม่มีอะไร
ทำมาระเบิดอีกไม่รอดครับถึงสะพานแล้วครับโอ้มีกองพยาบาล
Reloading!
ระวังระวัง วังระเบิดอีกแล้ว
โอ้ เฮ้ยเก็บของเก็บของเก็บของก่อนจะหล่น
You have got to be kidding me.
ไม่หล่นไม่หล่นฮิวก่อนฮิวก่อนเลย
เอาไม่ มีปืนให้
Healing.
Guys. Yeah, I forgot about that.
สะพานขาดต้องลงข้างล่าง
Oh, yeah, that's what I
โอ๊ย
I need this.
Charger ระวังระวังระวัง Charger เฮ้ยโดนโดนโดน พิธีคนเดียวแล้ว โอ้ย Hunter อีกแล้ว
Reloading.
เฮ้ยเดี๋ยว กระโดดติดอะไรวะ
ข้างหลังจะมีข้างหลัง Hunter
ดึงก่อน
Come on, pull yourself together.
ไอ้นอน สาม คนเลย
We gotta get you out.
โอ้อันตรายมากจ็อกกี้มา
จ็อกกี้มาข้างหลัง
ดึงทันละ
ตายตาย ตาย
I'm not gonna leave you behind.
พุทธไปช่วยในป่า
Let's get you up.
Son of a bee sting!
ต้องฮิวตัวเองก่อน
This hurts.
Thanks.
Cover me. I'm going to
เดี๋ยวพี่ไปช่วย
ลูกนี้แม่งยังไม่ฮิวเอ้ย
Don't messed up.
รถกระพริบด้วยนะระวัง
เออเดี๋ยวไปช่วยคุ้มกันด้วยตามมาช่วยในป่า
Oh, yeah. Grab an incendiary ammo.
This is nothing. You're gonna be as good as new once I get you up.
กันอยู่
Hey, man, hold up.
โอเคมากระบอดละระวังหลังนะ
Healing.
Hey, thanks a lot.
That's what I'm talking about.
แหมมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยเอ้ย Incendiary ammo เดี๋ยวจะนั่นให้
Weapons over here.
เฮ้ยมีปืนระเบิดใช้ดีปะวะ
อ่ะเก็บได้เลย
เปลี่ยน ปืนกัน
Let's get a little bonfire going.
Let's start some fires, people.
คือระเบิดไม่น่า work กว่าตอนนี้
Let's burn some shit up!
คาดว่าลงตรงนี้ไม่ได้ต้องไปทางไหนวะ เออไปทางไหนแล้วเนี่ย
ว่าน่าจะตรงเมื่อกี้ มา
ไอ้ตรงที่โดนลากไปใช่ไหม
เออ โอ้โหมาอีกแล้ว รีบไปเถอะ อ้าวมีคนโดน
We got a hunter.
Boomer อีกนะระวัง
Boomer!
โอเคตายแล้ว
ฉากมันบังคับติดขึ้นมาทางนี้วะ
ลงน้ำอ่ะ
ลงไม่ได้มันบังคับขึ้นมา
I'm a reload.
เอ้า
อ้าวตายเลยเหรอ
ตายเลยครับ โอ้ โหดร้ายเหลือทน เป็นการลองไปลองไปเลาะป่าไปเรื่อยๆถ้าติดรั้วให้กลับไปที่ถนน
Got it.
Great shot.
เฮ้ยกลับไปที่ถนนเฮ้ยเห็นทางแล้วเห็นทาง ทางนั้นมาวะ
อ๋อนู่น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 ป้ายนู่น
ชิบหายแล้ว ไอชิบหายไม่น่าเลย ระวังครับระวังทิศทาง
เราต้องนั่นไว้
บอทยังกระเพกอยู่นะระวังด้วย
Smoker!
ไอตัวห้อยไอตัวล้างท้ายเลือดแดงอยู่
เฮ้ยจ็อกกี้
โหแล้วตกน้ำตายเมื่อกี้นี่ของเต็มพิกัดเลย
พยาบาล
ทั้งพิวทั้งกล่องพยาบาล Boomer โอเค
Hunter!
โอ้โอชิบหายแล้ว
เอ้ยโดนไล่ แม่งไม่ช่วยกูยิงเลย
Reloading.
ไม่ตายด้วย
ผมได้ยินเสียงวิทย์ครับ ผมได้ยินเสียงวิทย์อีกรอบแล้ว
เข้าลงนะ
ระวังอะไรลงนะโอ้โหดูซาวประกอบแม่งเล้าไปไหนเนี่ย แถวแถวนี้ด้วยครับระวังระวัง
โอ้โหวิทย์อยู่ข้างบนว่ะ
Listen up.
ต้องขึ้นเหรอ
Everyone, lights out.
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยว ดูซอมบี้ก่อน
ถ้ามาจากข้างบนก็ต้องขึ้นละ
มันวิ่งมาข้างบน มันก็ต้องเดินผ่านละ
โอ้โห Hunter โดดลงมา ชัดละข้างบน
โอ้ย Boomer อีกตัว จ็อกกี้ด้วย
นี่ขึ้นมาแล้วใช่ไหม
รอมันลงมาก่อน
อ๋อยัง
ดูข้างบนให้หน่อยดิ
ดูไม่ได้ครับ ต้องขึ้นครับถ้าพวกคุณไม่ขึ้นก็ไม่เห็นครับ โอ้โห
Boomer!
ระวังระวังหันมาละ ลุกแล้วด้วย
That much is getting
ลงไอ้เฮียเอลิท
เรียบร้อยละ
โอ้ดีแล้วมันก็แดงอยู่
ยิง
Reloading.
ทันปะวะ ไม่ทันจะตายคู่ ระวัง Hunter โอ้โห หัว เราะ
Ready to get up?
Hell, I don't know.
You had me worried there.
อีกตัวอยู่ข้างหน้าเรียกมันขึ้นมาเลย
I owe you one. Ow.
อ๋อเนี่ยระโดด
Lights are on!
ขึ้นไปโดดลงหลังรถ
อ๋อเห็นบ้านพี่ดีโอ้โหพี่ทีหน้าบ้านแม่งมีไอ้เหี้ยเอ้ยจ็อกกี้
Let go, let go, let go!
จะรอดไหมบอทยิงไม่โดน
โอ้ยบอล
อ๋อ
ยิง
I'm reloading.
คือมันเป็น barrier กันอยู่ใช่ไหม
Get me out of here.
กูเห็นแล้วหน้า พิธีแม่งก็มี
เพียบเลย
วิทย์อยู่
จะ ปาไฟจากบนนี้น่าจะได้ปะจากบนหลังคารถเนี่ย
ต้องรีบแล้ว
ลองปาไฟจากบนหลังคารถเลย
น่าจะได้
Fire coming!
ผมนี่ดูอยู่
Oh shit.
โดนแล้วยิงเลยยิงเลย
ไอ้เฮียจ็อกกี้มา
วิทยังกรีดอยู่
Dead.
อยู่ใต้อยู่ข้างใต้ครับวิทขึ้นมาไม่ได้ ยิงเลยครับ
แล้วก็เผาต่อ
ยิงเลยครับ
ตายแล้ว ตายยังวะ
ตายละตายละโดดลงฝั่งนู้นเลยรีบโดดเลย ระวังจ็อกกี้
Boomer!
Boomer
Reloading.
ผมรอการช่วยเลยเอ้ย Spitter หน้าบ้านเลย
เฮ้ ห้อง safe แล้วนั่นน่ะ
อ๋ออ๋อผมอยู่ในห้อง safe หรือ
I'm no use to anyone in here. Thanks.
โอ้โหออก
อ๋อไม่ใช่ห้อง safe ถ้าแค่ประตูเหมือนห้อง safe พี่ดีเก็บกล่องพยาบาล
แว
ที่พื้นที่ตีนมึงอะ
เห็นละเห็นละเข้ามา เรียกมันเข้ามาก่อน
Move, move, move.
โอ้โหหลังบ้านมีกล่องพยาบาลอีก
ปิดประตูก่อนเลยครับ
อ้าวประตูเปิด
We got a hunter.
Hunter 2 ตัวโอ้โห ตายแล้วหนึ่ง
Reloading.
หลังอีกตัว
ชิบหาย3 ตัว4 ตัว
Hunter. Reload.
โอ้โห Boomer
Shit, come on, come on.
ไอ้เหี้ย Hunter โอ้โหโดน
เฮ้ยเขียวเขียวเขียว
I got hit by the burning goose shit.
ยิงก่อนเลยยิงก่อนเลย
เฮ้ย Hunter Hunter
A hunter's got coach.
เออสามตัว
Watch out.
เฮ้ย Hunter
โดนครับโดน
Hunter's got Ellis.
Hunter สี่ตัว
มันเกิน4ว่ะ